สวัสดีครับจากช่องเพชรบุรีเอนดูโรนะครับ by ทีมงานลูกกระเจี๊ยบของเรานั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ คลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ก่อนที่เราจะออกทริปแต่ละทริปเนี่ย ในเป้ของเราเนี่ย หรือว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากที่เป้ของเราเลยนะครับอันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมก็ จะเป็นเป้แบบใบบรรจุน้ำนะครับ3 ลิตรนะครับนี่ครับเป็นถุงน้ำนะครับ ผมก็จะ แช่น้ำแดงไว้นะครับให้แข็งเลยนะครับ เวลาเรากินในป่าเนี่ยมันก็จะชื่นใจนะครับกินน้ำเย็นๆในป่านะครับ มันก็จะเป็นสายดูดแบบนี้นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นสายดูดน้ำแบบนี้นะครับดูดทีละนิดทีละนิดนะครับ3 ลิตรก็น่าจะเพียงพอสำหรับทริปยาวๆนะครับขับขี่สัก 6-7 ชั่วโมงนะครับ ก็มีอะไรอีกบ้างนะครับนี่ฮะมาล้วงกัน นะครับบ๊วยครับบ๊วยเปรี้ยวครับเอาไว้กินนะครับเวลาขับไปแล้วก็ง่วงนอนนะฮะ เอาไว้แจก สมาชิกทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็มีข้างหลังมีอะไรนี่ครับ เป็นจานกระดาษนะครับแล้วก็ช้อนส้อมนะครับ ขอแหวกก่อนนี่ฮะจานกระดาษกับช้อนส้อมนะครับก็ เอาไว้กินข้าวในป่านะครับ เราก็จะเตรียมกับข้าวไปกันนะครับสำหรับช่วงนี้มันก็โควิดนะครับก็ไม่สามารถนั่งทานที่ร้านได้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกมาดูกันนี่ครับ cable tie นะครับ cable tie นี่ก็ช่วยได้นะครับสำหรับเวลาเราล้มหรือเฟรมแตกหรืออะไรที่เราต้องใช้รัดบางทีสายเสยมันหลุดแล้วก็ ติดไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นสเปรย์นะครับสเปรย์สำหรับฉีดนะครับ เวลา เป็นตะคริวนะครับเวลาขับขี่นานๆเนี่ย เราเจอทางที่มันโหดๆเราก็อาจจะเป็นตะคริวได้นะครับตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ก็พกไว้นะครับแล้วก็มีนี่ครับอะไรเนี่ยเยอะแยะหมด ไปดูกัน นี่ครับสเปรย์เย็นครับสเปรย์เย็นก็หาซื้อได้ตาม ห้างทั่วไปนะครับเนี่ยฮะเวลาฉีดแล้วมันก็จะเย็นแบบ เย็นเย็นเวอร์ฮะ มันก็จะกัน มันก็เวลาเราร้อนๆเราก็จะแก้ heat ได้นะครับนี่ครับสเปรย์ก็ควรมีไว้นะครับ นี่ก็เป็นซองกันน้ำนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับเราก็จะเตรียมซองกันน้ำไปนะครับ อันนี้ซื้อไว้ตอนสงกรานต์ 2-3 ปีที่แล้วไม่ได้ใช้ก็เรามาใช้นะครับ แล้วก็มีไขควงนะครับ บางทีน็อตเนิร์ดอะไรมันหลุดในปองในป่าเราก็มีไขควงไว้ service นะครับมีอะไรอีก นี่ครับวอครับเป็นวอครับวอแดงนะครับ วอแดงนี่ไว้สำหรับ ติดต่อกันนะครับเนื่องจากว่าในป่าเนี่ยมันไม่มีสัญญาณนะครับบางจุดบางที่ที่เราไปเนี่ยมันลึก มันไม่มีสัญญาณเราก็ใช้วอแดงติดต่อกันหัวแถวท้ายแถวนะครับการหลงได้ดีครับวอแดงครับ เราก็จะเปิดช่องเดียวกันนะครับแล้วก็คุยกัน ควรมีนะฮะ โอเคสำหรับกระเป๋าผมก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมครับเป็นอ c เซสซอรี่ในการขับขี่นะครับนี่ครับแว่นครับ แว่นก็จะมาคู่กับหมวกนะครับ แว่นก็จะคู่กับหมวกแล้วก็รองเท้านะครับรองเท้านี่ผมคิดว่ามันจำเป็นมากนะครับเพราะว่าบางทีเราขี่เนี่ยถ้าเราใส่ผ้าใบธรรมดาเนี่ย เราไม่เห็นหรอกครับว่าซ้ายขวามันจะเป็นหินหรือเราจะไปเตะอะไรมันช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าเป็นผ้าใบเนี่ย เท้าของเรานิ้วเท้าของเรามันอาจจะงอนะครับอาจจะหักได้นะครับ ก็มีหลายๆเคสแล้วนะครับที่ มีอุบัติเหตุประมาณนี้นะครับแล้วก็มีนี่ครับก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้คือกาดเข่านะครับกาดเข่ากาดศอกนะครับกาดศอกนี่ กาดเข่ากาดศอกนี่ผมถือว่าจำเป็นมากๆนะครับเพราะว่าผมว่าล้มบ่อยนะครับประสบการณ์ส่วนตัวคือล้มบ่อยแล้วก็มันช่วย save ศอก save เข่าได้นะครับเวลาเราล้มไปกระแทกหินก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่นะครับนี่ครับก็เป็น ไอ้โม่งครึ่งใบครับก็เอาไว้ใส่กันเหงื่อ แล้วก็มีนี่ครับที่สำคัญครับถุงมือครับถุงมือนี่ต้องมีนะฮะควรมีโอ้โหอ c เซสซอรี่มันเยอะจริงๆนะ กว่าจะไปขี่ได้นะ โอเคอ๋อมีนี่ครับลืมเสบียงครับเราก็จะ นี่ครับ ทำเสบียงไปวันนี้เป็นผัดซีอิ๊วเส้นเล็กนะครับ นี่ผมก็จะทำ ใส่แพ็กเกจแบบนี้นะครับเอาไปกินในป่านะครับ กินที่บ้านมันไม่อร่อยครับ มันต้องกินในป่าครับถึงจะอร่อยนะฮะก็โดยรวมก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันว่าเราจะไป ขี่ลายไหนนะครับ โอเคนะครับรีวิวอ c เซสซอรี่ต่างๆเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ สวัสดีครับ